สวัสดีครับเพื่อนๆกลับพบกับอาร์มนะครับในรายการเคล็ดลับก้นครัวครับวันนี้นะครับอาร์มได้คำถามมาจากน้องๆทางบ้านนะครับถามเข้ามาก็คือเราจะจัดการกับน้ำมันเก่าๆนี้ยังไงดีนะครับเวลาทอดอาหารก็มักจะหลงเหลือพวกเศษเกล็ดขนมปังหรือว่าเศษอาหารต่างๆนะครับที่อยู่ในน้ำมันเวลากรองก็ไม่ใสนะครับวันนี้อาร์มก็เลยมีวิธีการจัดการกับคราบน้ำมันพวกนี้นะครับเราจะเปลี่ยนน้ำมันเก่าให้กลับมาใสพร้อมใช้งานอีกครั้งหนึ่งเลยถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวตามอาร์มไปดูกันเลยครับ สำหรับเคล็ดลับในการเปลี่ยนน้ำมันเก่านะครับที่มีตะกอนให้กลับมาใสเหมือนใหม่นะครับเคล็ดลับนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเคล็ดลับที่แบบว่าต้องทำนะครับหลังจากที่ทอดแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเราพักน้ำมันให้เย็นแล้วนะครับเราก็ต้องมา heat up นะครับหรือว่าอุ่นน้ำมันเนี่ยให้ร้อนอีกหนึ่งรอบนะครับซึ่งเคล็ดลับนี้นะครับแนะนำให้ทำระหว่างที่แบบว่าเราทอดอย่างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วมีตะกอนนะครับบางทีเราใช้กระชอนอะไรเงี้ยกรองไอ้ตัวเศษอันนี้ออกใหญ่ๆเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยมันยังมีเศษเล็กๆนะครับที่หลงเหลืออยู่ในน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวช่วยในการดูดนะครับหรือว่าคอยกวาดเอาสิ่งพวกนี้นะออกไปนั่นเองนะครับซึ่งตัวช่วยที่อาร์มเอามาใช้ในวันนี้นะครับนั่นก็คือข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ครับที่ทุกบ้านเนี่ยน่าจะมีกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับแล้วก็หาง่ายด้วยนั่นเองนะครับตอนนี้อาร์มก็มีน้ำมันนะครับที่ทอดไก่เหลือนะครับอยู่นะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่สามารถเอามาทอดอะไรก็ได้อีกสักหนึ่งรอบนะครับถ้าสมมติว่าน้ำมันเนี่ยมันเริ่มเป็นสีน้ำตาลหรือว่ามีสีมันไม่ไหม้แล้วนะครับก็ไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะครับแนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำมันใหม่ไปเลยนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้น้ำมันของอาร์มก็ร้อนได้ที่แล้วนะครับเราก็จะใส่ตัวช่วยลงไปได้เลยครับใส่ลงไปเลยนะครับ ประมาณสักครึ่งถ้วยก็ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำมันนะครับ โอเค คนครับ ให้ข้าวนะครับไป ก็เอาสิ่งสกปรกพวกนั้นนะครับเศษต่างๆเห็นไหมครับตอนนี้ก็ ข้าวได้ ดูดเอาออกมาหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับซึ่งตอนนี้นะครับน้ำมันของอาร์มก็เริ่มใสแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆยังเห็นว่ามีตะกอนนะครับหลงเหลืออยู่นะครับก็สามารถทำซ้ำไปอีกสักหนึ่งรอบก็ได้นะครับข้าวเนี่ยก็จะช่วยกวาดเอาสิ่งสกปรกออกมาเหมือนตอนนี้เลยนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะทราบเคล็ดลับในการทำอาหารอีกนะครับก็อย่าลืมติดตามกันในรายการเคล็ดลับก้นครัวได้ที่channel ของเราที่ foodtravel.tv นะครับวันนี้อาร์มต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนกลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอตัวไปทอดไก่ก่อนนะครับ